And
สวัสดีจ้า
we'll go ahead and put the excess back on.
นี่คือจุ๋ มออซัมนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน
All right. Nice and smooth operation.
Wormate มาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ
At this point, we will move the smooth idler down a little bit here, and that will help tension this part up.
ตะลุยเลยลุยเลย ไม่รีรอ เลยจ้า
So I'm going to crack these screws loose and just by hand push that down.
โอ้โห โอ้โห ฐานนี้ เฮ้ย
So that will work.
ได้ที่หนึ่งแค่50,000มันใช่หรอ
And if the belt stretches over time, you can always adjust it there. That's nice and tight.
อันดับ 10แค่ 10,000ใช่เหรอ
And that is the complete build of the belt-driven actuator with a 20 millimeter gantry plate.
ตัวเลขผิดไปหรือ เปล่า
It's super smooth,
มันไข่ฐานนี้มันเยอะ
makes a nice space for connection.
มากเลยนะ
You can connect all along the V-saw.
คนเล่นอยู่ 318 คน
Really great build.
มันต้อง 11 ล้านที่ถึง
You can always adjust it there.
จะถูก
That's nice and tight. But this so move the smooth idler down.
คูณ2ได้แล้วจ้า คูณ2อย่าไปสนใจจ้ะพี่จุ๋มเล่นต่อไปจ้าเฮ้ย โห ดีแล้วกลับมาคืน เด้งกลับ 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 โห ชิดฝามากเลย ไหลลื่นดีมาก ไม่มีกระตุกเลยนะจ๊ะ โห เจ๋งอ่ะ คูณ2ด้วย เอาพี่จุ๋ม ใหญ่พอสมควรนะจ๊ะ ใหญ่พอสมควรนะจ๊ะ โอ้โห ยาวมาก ยาวมาก เนื่องจากอาหารมีน้อยนะจ๊ะ ลืมไปแล้วว่าทิ้งอาหารไว้ตรงไหนเนี่ย โอ้ มีคนกินไปแล้ว นี่ไง มีหนอนอยู่ตรงนี้อีก ช่างมันไปเอาอาหารตัวใหญ่ดีกว่านะจ๊ะ เป้าหมาย 10 ล้านเราก็ได้ไปแล้วนะจ๊ะ เป็นเรื่องการเล่นเกมที่ไหลลื่นมาก แหม สีฟ้า สีฟ้าจะมากินเราเหรอ ใช่เหรอ สีฟ้า ใช่เหรอ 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 ใช่ นี่ คูณ2ไหมพี่จุ๋ม มีคูณ2เท่านั้นเองนะจ๊ะ ขอบอก แงบ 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 แงบสู้กัน สู้กัน สู้กัน พี่หนวด เฮ้อจะมากินเราเหรอเชอะ เฮ้ยสีเขียวตายตายว่าแล้ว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  พี่จุ๋ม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 เอ้ยคนช่วยกินเยอะมากอ้าวอาหารหายหมดเลย เดี๋ยวเฮ้ย <laughs> ไหลลื่นมากอ่ะต้องเล่นระวังมากๆเลยอ่ะไหลลื่นจริงๆ เฮ้ยมันจะอ้อมแล้วครับพี่จุ๋มมันจะอ้อมมาแล้วพี่จุ๋มพี่จุ๋มไปดีกว่า เอาความเร็วไว้ก่อนพี่จุ๋ม งานนี้นี่โอ้โห มีแต่ตัวพุ่งมาแบบ ไงเราประชิดไปก่อนนะจ๊ะ นี่ เล่นเกมเงี้ยสนุกอะแบบว่ารวดเร็วพุ่งพุ่งปุ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บเนี่ย เฮ้อเราก็จัดเลยสิจ้า แหมน้องเอ้ยนี่อาจารย์สีเหลืองนี่แบบนะว่องไวมากเลยนะ ไวมากว่องมาก ขณะนี้เราก็ตัวอ้วนแล้วนะจ๊ะ 20,000 โอ้คูณ10เร็วๆอาหารอาหารอาหารมีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ ทำไมถึงไม่มีใครเลยจ๊ะ คูณ10หมดไปแล้ว เฮ้ยหนอนเขาไปไหนกันหมดเนี่ย วิ่งมาตั้งไกลไม่เห็นใครเลยนี่เห็นตัวหนึ่ง เห็นละสีส้ม ตอนนี้สีส้มเหมือนจะไปไวมากเลยอ่ะจะรีบไปไหนก็ไม่รู้ เอาอาวุธก่อนเอาอาวุธ นี่ไงสีส้มนี่ไง มีคูณ5อยู่ตรงกลางด้วยสีส้ม เฮ้ย เกือบว่องไวเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตายละ คูณ2เองจ้า ตัวดูดก็ไม่มี ขณะนี้เราก็ได้คะแนน 40,000 แล้วนะจ๊ะ 47,000 จ้า สีเหลืองจะไปไหนเนี่ย สีเหลืองจะไปไหนเนี่ย วิ่งเร็วจัง รอด้วยรอด้วย โอ้โห เอ้ย สีเหลืองตัวเนี้ยเก่งๆเนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่ว่าเก่งๆเนี่ยนี่โอ้ยขอบคุณจ้า ล็อกเลยได้มัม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 เลย โอ้ยาวแล้วเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย ขณะนี้คะแนนเราก็ได้ 65,000 แล้วนะจ๊ะ 65,000 ค่ะ ไปเลยพี่จุ๋มอาหารอาหารใครกิน ไว้เนี่ยใคร ทำแตกเนี่ย มัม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  โอ้มีคนกินแล้วจ้า อุ้ยคูณ5โอ้โห ทำไมคูณ5ถึงเพิ่งมาอยู่ตอนเรากินเสร็จด้วยนะ
เราก็ยังไม่ได้เงินเลย โอนเงินไม่สำเร็จ ก็แค่ผูกกับบัตรประชาชนหรือยัง
ไม่รู้ดิ
เขาก็บอกมาอยู่ให้ผูกกับบัตรประชาชน
ตอนนี้คะแนนเราก็90,000แล้วนะจ๊ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งมาชนเราเองนะ นี่วันนี้เขาเป็นอะไรกันเนี่ยเขาเลิกกันหรือเปล่า ตัวนี้อยู่ดีก็วิ่งมาชนเรา ป้าไปไหนป้าจ๋าป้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 าไปไหนจ๊ะ โอ้โหมาจะสู่ภาคเหนือเลยนะเนี่ยเรา แล้วเราจะตามพี่เข้าไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ย พี่พาหนูอ้อมเลยนะเนี่ย พี่ไอติม หนูจะกินไอติมหนูจะกินไอติม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจะบ้าเหรอ แหม่ นี่คูณ5นี่ถึงหางเราพอดีเลยอะเกือบไหมล่ะ เกือบเราจะอ้อมนางแล้วไหมล่ะ เอ้ยพี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่จุ๋มจ๋าพี่จุ๋ม ตายด้วย1,200,000ตายจ้าโอ้โหสุดสวิงเลยพี่จุ๋มเอ้ย โอ้โห กะจะหวานแล้วเชียว อ่ะ top 10นะจ๊ะเนี่ยอันดับ10นะจ๊ะ190,000โอ้โห เฮ้ย190,000ใช่ไหม งง โอเค190,000โอ้ ทำใจนานนิดนึงนะจ๊ะเมื่อกี้ตกใจด้วยนะ บ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ทุ่มเทเต็มความสามารถนะจ๊ะ